สวัสดีครับ กระแสข่าวดัง มาแล้วครับ ณวัฒน์ ให้กำลังใจซึ้ง แบมแบม หลังโพสต์ตัดพ้อ ทำไมคนไทยชอบดูถูกกันเอง ณวัฒน์ อิสระไกรศีล ให้กำลังใจซึ้ง แบมแบม กันพิมุก หรือ แบมแบม ก็อตเซเว่น หลังโพสต์ตัดพ้อ ทำไมคนไทยชอบดูถูกกันเอง จากกรณีที่แบมแบมก็อตเซเว่นหรือแบมแบม กันพิมุก ภูวกุล ได้ออกมาโพสต์ข้อความเชิงตัดพ้อ ผ่านทางทวิตเตอร์ส่วนตัว ว่าทำไมคนไทยชอบดูถูกกันเอง โดยระบุข้อความว่า ทำไมคนไทยเราชอบดูถูกกันเอง หลายครั้งแล้ว แต่ผมก็ยังไม่เข้าใจ เราคนไทย บ้านเกิดเดียวกันแท้ๆ แทนที่จะเป็นกำลังใจให้กัน ดันมาพยายามดึงคนของเราให้ตกต่ำลง อยากให้ภูมิใจและยอมรับความสามารถของคนไทยเราเองบ้างนะครับ ทั้งนี้ภายหลังจากทวิตดังกล่าวเผยแพร่ออกไป หลายคนต่างสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น และอดเป็นห่วงความรู้สึกของหนุ่มแบมแบมไม่ได้ แฟนคลับต่างเข้ามาแสดงความห่วงใยกันเป็นจำนวนมาก อาทิ เราไม่รู้ว่าคุณเจออะไรมา เราเป็นคนหนึ่งที่ชอบและชื่นชมทุกครั้งที่คุณทำอะไรใหม่ๆ มันทำให้เห็นว่า โอ้ นี่คนไทยเหรอ เก่งจัง เก่งมากจริงๆ เวลาที่คุณพูดไทย ท่ามกลางผู้คนมากมาย ที่เขาไม่รู้เรื่องกับเรา เราที่ฟังอยู่โคตรภูมิใจจริงๆนะ เพราะคุณไม่เคยลืมว่าคุณมาจากไหน เป็นต้น ขณะที่ทางเจ้าพ่อเวทีนางงาม อย่างณวัฒน์ อิสระไกรศีล ก็อัพ IG Story ถึงเรื่องดังกล่าว โดยระบุว่าเห็นด้วยครับ อย่าคาดหวังอะไรกับคนพวกนี้ เดินหน้าไปเติบโตให้คนต่างชาติชื่นชมดีกว่าครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ